พรานป่าเจอดี เจ้าที่ป่าอาถรรพ์ อำเภออุ้มผางแห่งนี้ ยังคงอุดมสมบูรณ์ไปด้วยป่าเขารกทึบมากมาย ไม่น่าเชื่อ ว่าประเทศไทยของเรา ยังมีป่าที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้อยู่ คนเมืองกรุง ที่เคยเจอแต่ตึกรามบ้านช่อง ที่แสนแออัด จึงตื่นตาตื่นใจ เมื่อได้มาครั้งแรก ผมจะพักอยู่ที่สำนักงาน ที่ตั้งอยู่ในอำเภออุ้มผาง วันหยุด ผมมักจะเข้าป่ากับพรานป่า และเด็กๆที่สนิทกันที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ การได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ ที่สดชื่น เป็นสิ่งที่ผมชอบมาก ทางเข้าและทางออกของหมู่บ้าน จะมีลักษณะ ที่ทำจากตอกไม้ไผ่ สานให้เป็นรูปคล้ายๆวงแหวน แขวนอยู่ที่ซุ้มประตู เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการคุ้มครองหมู่บ้าน ให้พ้นภัยจากสิ่งชั่วร้าย และจะมีการทำพิธีเซ่นไหว้ ผีเจ้าป่าเจ้าเขา และผีบรรพบุรุษทุกๆปี ตามความเชื่อของคนที่นี่ ผู้คนที่หมู่บ้านนี้ นับถือผี และบรรพบุรุษ ไม่ได้มีศาสนาที่นับถือเป็นหลัก มาถึงช่วงสิ้นปี ผม ลุงบุญ ซึ่งเป็นพรานป่าล่าสัตว์ และเด็กหนุ่มในหมู่บ้านอีกสามคน พวกเรา ชวนกันเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ นี่เป็นครั้งแรกที่ผม จะได้ไปร่วมล่าสัตว์กับคนในพื้นที่จริงๆ ที่ผ่านมา ผมก็แค่เข้าไปเดินป่า เก็บของป่า ในละแวกใกล้ๆเพียงเท่านั้น พวกเรา รวมตัวกันประมาณเก้าโมงเช้า ทุกคนมีปืนยาวคนละกระบอก ยกเว้นผม สิ่งที่ผมมี ก็เพียงแค่มีดพร้าเล่มยาว เอาไว้ถากถางทางเดิน ลุงบุญก็บอกว่า จะเอาปืนให้ผม แต่ผมไม่เอา เพราะผมยิงปืนไม่เป็น แค่ติดตามพวกเขาไปดูการล่าสัตว์ก็เพียงพอแล้ว เมื่อพร้อม พวกเราก็ออกเดินทาง จากหมู่บ้านเข้าไปในป่าลึก พวกเราเดินลัดเลาะไปตามหุบเขา เดินข้ามเขาไปทีละลูก พื้นที่บริเวณนี้เป็นแนวเทือกเขายาว หากเราเดินไปเรื่อยๆ เราก็จะสามารถทะลุไปถึงจังหวัดกาญจนบุรีได้ แต่มันไกลมาก คงจะเดินไม่ไหวเป็นแน่ พวกเราเดินมาได้ระยะเวลาหนึ่ง ก็เริ่มค่ำลง ลุงบุญก็เสาะหาสถานที่สำหรับพักแรมของคืนแรก แกเลือกทำเลที่เป็นลานกว้างและโล่งสักหน่อย เพื่อที่จะได้สามารถระแวดระวังภัยจากสัตว์กลางคืนได้ แกเล่าว่า ในป่าแถบนี้ มันเป็นเขตติดต่อกับประเทศพม่าด้วย มักจะพบเห็นพวกเสือโคร่งที่เข้ามาอยู่เสมอ และยังมีควายป่าและหมาป่าอีก แค่ลุงบุญบอกว่ามีเสือโคร่งด้วย ผมงี้เสียวว่าไปทั้งสันหลัง เคยเห็นก็แต่ในสวนสัตว์เท่านั้น ภาวนาว่าขออย่าได้พบได้เจอกันเลย พวกเราจัดแจงถากถางพื้นที่ ตัดกิ่งไม้มาทำเป็นกระโจม และหาใบไม้กิ่งไม้ มามุงเป็นหลังคากันน้ำค้างยามดึก พื้นก็ปูด้วยเสื่อที่เตรียมมา มีผ้าห่มพื้นบางๆ เอาไว้กันหนาว เมื่อที่หลับที่นอนเสร็จแล้วก็ค่ำพอดี พวกเราจึงทำอาหารเย็น จากอาหารแห้งที่เราเตรียมมาแบบง่ายๆ คืนนี้จะได้ออกไปส่องสัตว์ เผื่อว่าจะมีตัวอะไรมาให้ได้ล่าบ้าง แต่แถวนี้ยังไม่ใช่ป่าลึก ลุงบุญบอกว่าอาจจะยังไม่เจออะไรให้ล่าเสียทีเดียวนัก หากตอนดึกได้ยินเสียงอะไร พวกเราห้ามทักเป็นอันขาด ให้อยู่เฉยๆไว้ ลุงบุญบอกกับพวกเราก่อนที่จะเข้านอน แค่ฟังผมก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัวพ่อคงเดาได้ไม่ยากว่าลุงแกหมายถึงอะไร ดีนะที่ผมห้อยพระมาด้วย จะได้พออุ่นใจบ้าง คืนแรกผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเราเก็บข้าวของออกเดินทางกันต่อ เพื่อเข้าไปในป่าลึกกว่านี้ กะว่ารอบนี้จะได้กวางป่าสักตัว ถึงแม้จะผิดกฎหมาย แต่มันก็เป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ก่อนที่จะมีกฎหมายเสียอีก ซึ่งผมก็คงไม่มีสิทธิ์ไปชี้ผิดชี้ถูกอะไร เพราะถึงอย่างไร ผมก็ต้องอยู่กับพวกคนที่นี่ไปอีกนาน ระหว่างที่กำลังเดินลัดเลาะไปตามแนวเขานั้น ลุงบุญก็หันมาทักเรื่องพระที่ห้อยคอผมอยู่ ลุงทักว่า ไอ้หนุ่ม ทำไมห้อยพระเข้ามาป่าเล่า ผมจึงถามว่า ทำไมลุง แกก็ตอบว่า ปะโท เรามาเข้าป่าล่าสัตว์ทำบาป เอ็งห้อยพระ พระท่านก็ไม่ให้เราทำบาปสิวะ มีหน้า เมื่อคืนถึงเงียบเชียบ ไม่เจอแม้แต่สัตว์เล็กสักตัว อ้าว ก็ผมไม่รู้นี่ ว่ามันมีการถือเคล็ดแบบนี้อยู่ แล้วลุงแกก็ควักสร้อยคอแกออกมา ให้พวกเราดู แกบอกว่า มันต้องพกไอ้นี่ ที่ห้อยคอแกอยู่มันคือเขี้ยวเสือ แกบอก แกเคยล่าเสือได้ เลยเอาเขี้ยวมันมาแขวนคอ พอเสือมันเก่งในการล่าเหยื่อมันเป็นเคล็ด ผมก็เลยถามว่า แล้วผ้าของผมล่ะจะทำอย่างไร ลุงบุญก็เลยตอบว่า ให้เอาแขวนไว้ที่ต้นไม้แถวๆนี้ก่อน ขากลับค่อยแวะมาเอา ผมเกิดการลังเล แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงต้องเชื่อตามที่แกบอก ผมเอาพระที่ห้อยคอผม แขวนไว้ที่ต้นไม้ใหญ่ เอากิ่งไม้ปกปก ไม่ให้เห็นเสียหน่อย เผื่อมีคนเดินป่าคนอื่นมาเจอ จะเอาของผมไปเสีย จากนั้นเรา ก็เดินทางกันต่อผมรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่มีพระมาคอยทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจอีกแล้ว แต่จะให้ผมกลับผมก็กลับไม่ได้ มีหวังหลงป่าแน่ๆจึงจำเป็นต้องเดินทางร่วมขบวนต่อไป ยิ่งเดินป่าก็ยิ่งรกและทึบมากขึ้น บางส่วนแทบมองไม่เห็นแสงอาทิตย์ ลุงบอกว่า เรากำลังเข้าเขตรอยต่อระหว่างประเทศไทยกับประเทศพม่า เวลาเดิน ก็ให้เดินตามมาดีๆ อย่าออกนอกเส้นทาง เพราะแถวนี้ มันเคยเป็นเขตต่อสู้ ระหว่างพม่า กับชนกลุ่มน้อย มันอาจจะมีพวกระเบิด ที่ยังไม่ทำงานถูกฝังเอาไว้ เมื่อก่อนตอนลุงเป็นเด็กๆมีการยิงกันตายนับไม่ถ้วน ไม่แน่ว่า เดินเดินไปอาจจะเจอพวกโครงกระดูกโบราณก็เป็นได้ผมก็ไม่รู้ว่าแกพูดจริงหรือเปล่า แต่ผมว่าน่าจะจริง เพราะพื้นที่แถบนี้ ในสมัยก่อน เคยเป็นเขตพื้นที่สีแดงมาก่อน เอาเป็นว่า ผมขอเชื่อลุง และทำตามที่ลุงบอกทุกอย่าง เริ่มมืดค่ำ เราก็ต้องหาสถานที่พักแรมกันต่อในคืนนี้ เมื่อจัดแจงเรื่องที่พักเรียบร้อย ผมก็ขอตัวไปอาบน้ำ พร้อมกับเด็กๆในกลุ่มที่มาด้วย แถวๆนี้ มีลำธารใกล้ๆ ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เมื่ออาบน้ำเสร็จ ผมถือพร้ากวัดแกว่ง เพื่อฟันกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่ขวางทางเดินออก ทันใดนั้น ผมเหลือบไปเห็นงูจงอางตัวเขื่อง กำลังนอนขดอยู่ในโพรงไม้ผุๆท่อนหนึ่ง ด้วยความที่ผมกลัว ผมจึงเดินเลี่ยงออกมา แต่มีเด็กคนหนึ่ง ชื่ออาซา ที่มาด้วย เอามีดผาฟันคองู จนขาดเป็นสองท่อน ร่างงูใหญ่ ตัวนั้นบิดงอไปมา เลือดกระฉูด แล้วก็นิ่งไป ผมตกใจมาก จึงรีบเดินกลับมายังที่พักแรม คืนนั้นเอง พวกเราพากันไปดักส่องสัตว์ที่เนินเขาใกล้ๆ ที่ลุงบุญแก ไปดูลาดเลามาล่วงหน้า ไม่แน่คืนนี้ เราอาจจะได้สัตว์บางชนิดเสียที พวกเรานั่งซุ่มอยู่จนกระทั่งได้ยินเสียงบางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ในป่า ไม่ไกลจากที่พวกเราซุ่มอยู่ ลุงบุญขึ้นไกลปืนพร้อมยิง ทันใดนั้น เงาตะคุ่มตะคุ่ม ที่เราเห็น ก็หันมามองที่พวกเราอยู่ แต่มันไม่เห็นเหมือนสัตว์ป่าชนิดใด ดวงตาของมันก่ำแดง และถลนออกมานอกเบ้า รูปร่างคล้ายคน ลุงบุญลั่นไกดังเปี้ยง ร่างนั้นหายวับไปในความมืด ลุงบุญสบถเสียงดัง เชี่ย เวรละ นี่มันไม่ใช่สัตว์นี่นะ ไปไปกลับ แกหุนหันกลับที่พักทันที พวกเราที่ยังไม่ได้ตั้งตัว ก็รีบวิ่งตามไปทันทีเช่นกัน มีอะไรลุงบุญ ผมร้องทักแก แกบอกว่าไม่ต้องทัก ไม่ต้องถาม คืนนี้เข้าไปนอนซะ และก็ไม่ต้องทักอะไรอีก แกบอกแบบนี้ ก็ยิ่งทำเอาผมสงสัยมากขึ้น แต่ผมก็เข้านอนตามคำแกบอก ในใจก็คิดถึงเหตุการณ์เมื่อกี้ นึกถึงคำที่แกพูดว่าไม่ใช่สัตว์ ถ้าสิ่งเมื่อกี้ไม่ใช่สัตว์ แล้วมันจะเป็นอะไร คนหรือ ไม่น่าใช่มั้ง ถ้าเป็นคน ก็ต้องร้องทักกันแล้วสิ ในกลางดึกคืนนั้นเอง ผมได้ยินเสียงลุงบุญ แกงึมงำงำงำอะไรไม่รู้ แกมาสวดมนต์อะไรเอาตอนนี้ นอกจากเสียงของลุงบุญ ผมยังได้ยินเสียงจากในป่า ในแบบที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เสียงเหมือนกับว่า กิ่งไม้สั่นไหวตลอดเวลา แต่ก็ไม่เห็นจะมีลมอะไรพัด สักพัก ก็ได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรคำราม ผมจึงถามว่า ลุงเสียงอะไร ลุงแกตอบมาทันทีว่า ห้ามทักให้อยู่เฉยๆแล้วจากนั้น ผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้อง น่ากลัวมาก แล้วก็เงียบไป คราวนี้ ผมไม่ทักอะไรอีกเลย ได้แต่นั่งกำมือแน่นๆผมรู้แล้วล่ะ ที่ลุงแกบอกว่าไม่ใช่สัตว์ และมันก็ไม่ใช่คนอีกด้วย คืนนั้นทั้งคืน พวกเราทุกคนไม่ได้หลับได้นอนกันอีก รุ่งเช้าลุงบุญบอกให้รีบเก็บของ ออกจากตรงนี้ทันที ผมไม่ถามอะไรทั้งนั้น รีบทำตามคำสั่งทันที พวกเรามุ่งเดินหน้าต่อไป ผมถามลุงว่า ทำไมเราไม่กลับทางเดิม ผมไม่อยากไปต่อแล้ว ลุงบุญบอกว่า เรากลับทางเดิมไม่ได้แล้ว พวกเองรู้ไหมเมื่อคืนที่เราเจอมันไม่ใช่สัตว์ และก็ไม่ใช่คน มันคือผีป่า พวกเองคนใดคนหนึ่ง ไปทำอะไรลบหลู่ผีป่าเอาไว้ ผมก็นึกไม่ออก เพราะก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นการลบหลู่ ลุงบุญหยุดเดิน และคาดคั้นจนได้ ความว่า งูจงอาง ที่ถูกอาสาฟันตาย อาจจะเป็นงูของเจ้าที่เจ้าป่า เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เจ้าป่าเจ้าเขา และผีป่าคงไม่พอใจเป็นแน่ ลุงบุญพูดจบ ผมสังเกตเห็นอาสาหน้าซีดสั่นไปด้วยความกลัว ไป เราต้องเดินทางไปให้ถึงหมู่บ้านข้างหน้า มันเป็นหมู่บ้านของชนกลุ่มน้อย ถึงจะโดนจับตัวอย่างไร ก็ดีกว่าโดนผีป่าเล่นงานจนตายละวะ ลุงบุญสั่งให้เร่งฝีเท้า เราเดินไปนานแสนนาน ก็ยังไม่มีวี่แววจะเจอหมู่บ้าน สีหน้าของลุงบุญ ดูไม่สู้ดีนัก สุดท้าย เราต้องยอมนอนอยู่ในป่าอีกคืน เมื่อเป็นเช่นนี้ ผมเกิดความกลัวขึ้นมาจับใจ อาสาก็เช่นกัน ทุกคนในกลุ่ม ดูสีหน้าวิตกกังวลกันไปหมด พอตกดึก พวกเราต้องเผชิญกับสิ่งแปลกๆที่เกิดขึ้นเราทุกคนได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่าง เคลื่อนไหวไปมาบนยอดไม้ แต่พอฉายไฟไป ก็ไม่พบเห็นอะไร เสียงแว่วกรีดร้องดังออกมาจากในป่าทึบ ไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าแน่ๆหลวงบุญสวดมนต์พึมพำ ในมือกำบางสิ่งบางอย่างเอาไว้แน่น ไม่ใช่เขี้ยวเสืออันที่ผมเคยเห็น แต่เป็นเหมือนผ้ายันอะไรบางอย่าง คงจะเป็นของดีที่ลุงแก เอาไว้ใช้ป้องกันภูตผีปีศาจ แกคงจะพบเจอเรื่องแบบนี้มาไม่น้อย แต่สำหรับพวกเรา ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่แปลกที่เราจะหวาดกลัวกัน โดยเฉพาะอาซาตัวต้นเรื่อง ดูจะกลัวมากกว่าใครๆ ทันใดนั้น เราทุกคน เหลือไปเห็นร่างของบางสิ่งบางอย่าง ลักษณะคล้ายคน แต่มันดูแขนขายาว ตาโพนแดง นั่งอยู่บนต้นไม้ พอเราฉายไฟไปก็หายวับไปทันที แล้วสลับไปนั่งบนต้นไม้อื่น มันไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว แต่มากันเป็นฝูง เอาละสิ ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ ผมเพิ่งเคยเจอผีหลอก ก็คราวนี้เอง ลุงบุญก็ท่องสวดคาถาอะไรต่อไป ฟังไม่ได้ศัพท์ ผมคิดว่า ถ้าเราไม่มีลุงบุญ เราคงต้องตายอยู่ในป่านี้เป็นแน่แท้ ผมคิดว่าแก คงเป็นคนที่มีคาถาอาคมพอสมควร ทันใดนั้น เพียงแค่พริบตา เงาดำบางอย่าง ก็พุ่งเข้ามาที่พวกเรา เข้าไปหายังอาซา ผมหันไปดูเห็นอาซา หน้าตาเขียวคล้ำ ตาแทบถลนออกจากเบ้า ดิ้นพรวดพราดทุรนทุรายอยู่ต่อหน้าพวกเรา เหมือนงูตัวที่โดนฟันตายไม่มีผิด ลุงบุญพยายามท่องคาถา แล้วเอาผ้ายันยัดใส่มืออาซา แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล อาซายังคงดิ้นทุรนต่อไป พร้อมกับเสียงกรีดร้องหวีดดังทั่วป่า ณ วินาทีนั้น ผมไม่สามารถบรรยายได้ ว่าผมกลัวขนาดไหน มันเป็นความกลัวที่อยู่เหนือทุกสิ่ง ผมทำอะไรไม่ถูก แต่ละคน แต่แต่นั่งตัวแข็ง มองเหตุการณ์ตรงหน้า ผมคิดในใจว่า อาซาต้องตายแน่ๆ แล้วพวกเราล่ะ จะตายไหมล่ะ ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายลงกว่านี้ กรอบพันปรากฏ พระธุดงค์รูปหนึ่ง ออกมาจากเงามืด เดินตรงมาหาพวกเรา หลวงพ่อครับ ช่วยพวกเราด้วย หลวงบุญเอ่ยออกมา พระรูปนั้น เดินตรงมาหาอาซา และสวดมนต์ แต่เป็นบทสวดมนต์ภาษาพม่า ที่ผมเคยได้ยินเวลาไปทำบุญที่วัดพม่า ท่านสวดอะไรไม่รู้ แต่สักพักอาซา ก็หยุดดิ้นทุรนทุราย เสียงกรีดร้องในป่าก็เงียบลง ในใจผม ไม่รู้หรอกว่า เป็นไปได้อย่างไร แต่ถึงอย่างไร ก็รู้สึกว่าพวกเราคงปลอดภัยแล้ว พระธุดงค์รูปนั้นคุยกับลุงบุญเป็นภาษาพม่า ซึ่งลุงแกแปลให้ฟังว่า พวกเรานั้นไปลบหลู่ดูหมิ่นเจ้าป่าเจ้าเขา และยังไปทำร้ายงูจงอางเจ้าที่ด้วย รุ่งเช้า ขอขอให้ทำพิธีขอขมาเสีย และบอกให้อาซากลับไปอุทิศส่วนกุศลให้งูเจ้าที่ตัวนั้นด้วย เรื่องเลวร้ายจะได้กลายเป็นดี หลวงพ่อท่านอยู่กับเราทั้งคืน เพราะเกรงว่าผีป่า จะยังอาฆาตและกลับมาทำร้ายเราอีกหากท่านไม่อยู่ ลุงบุญ คุยได้ความว่า หลวงพ่อท่านธุดงค์เดินมาจากฝั่งพม่า มาปรากฏอยู่ในป่า ท่านนั่งญาณสมาธิรู้สึกถึงแรงอาฆาต และความโกรธแค้นของผีป่า จึงคาดว่า น่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ท่านจึงออกมาช่วย เราอยู่จนถึงเช้าและไม่ได้หลับได้นอนเลย พอรุ่งเช้า หลวงพ่อจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่า และให้อาสาขอขมากับสิ่งที่ทำลงไป และสัญญาว่า กลับไป จะทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้กับงูเจ้าที่ตัวนั้น จากนั้นพวกเรา ก็เดินตามหลวงพ่อไปยังหมู่บ้านชนกลุ่มน้อย ซึ่งไกลกว่า ที่เราจะเดินผ่านป่ากับทางเดิม ซึ่งผม ก็คงไม่เอาด้วยคนหนึ่ง โชคดีที่เราไปกับหลวงพ่อ ชนกลุ่มน้อยที่หมู่บ้านแห่งนั้น จึงยอมให้เราผ่านไปด้วยดี พวกเราเดินทางกันต่อไปยังชายแดนพม่า ผมแจ้งว่า หลงป่ามาจากฝั่งไทย และบอกว่า ผมทำงานใกล้กับมูลนิธิ ทุกอย่างมันเลยง่ายขึ้น พวกทหาร พาเรามาส่งต่อให้กับฝั่งไทย โดยไม่ได้ดำเนินคดีใดๆ แต่ย้ำว่า อย่าข้ามชายแดนมาแบบนี้อีกมันอันตราย และไม่ถูกกฎหมาย ถึงพวกเขาไม่บอก ผมก็ไม่มีทางเข้าไปในป่านั้นอีกแล้วพวกเรากลับมายังหมู่บ้าน ลุงบุญให้หมอผีประจำหมู่บ้าน พาพวกเราทุกคนมาทำพิธีขอขมาผี และบรรพบุรุษ ที่หน้าประตูหมู่บ้าน เพื่อเอาสิ่งชั่วร้าย ออกจากตัวก่อนที่จะกลับเข้าไป เพราะไม่เช่นนั้น หมู่บ้านจะเกิดเพศภัยร้ายแรงตามความเชื่อ หลังจากเหตุการณ์นั้น ผมกลายเป็นคนที่หวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา ในตอนกลางคืน ผมไม่สามารถหลับได้อย่างสนิทอีกต่อไป ผมเลยลาออกจากการทำงานในมูลนิธิ และย้ายกลับมายังกรุงเทพ เพื่อหวังว่า จะได้ลืมสิ่งร้ายๆที่ได้พบเจอ ในโลกนี้ ยังมีเรื่องลี้ลับ ที่ไม่สามารถพิสูจน์ได้อีกมากมาย ความลี้ลับ และอาถรรพ์ของป่าใหญ่ ที่ผมได้เจอนั้น จะอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไป